ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับภารกิจวันหยุด หากเจอปัญหาติดต่อผู้ช่วยหมายเลขโทรศัพท์ 200-1 หยุดวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันหยุดมานอนตื่นสายกันเถอะ ไม่สิ แบบนั้นไม่ค่อยดีนะ มาทำข้าวกล่องและใส่ของว่างไว้ให้เต็ม นอนเปลวิ่งไล่จับ ตกปลา อยากขี่ตั๊กแตน เล่นซ่อนหา แล้วออกไปเที่ยวเล่นกันเถอะ เป็นวันอาทิตย์ที่สบายๆ ไม่เร่งรีบ เป็นวันอาทิตย์ที่ทุกคนเล่นสนุกกันได้เต็มที่ เอ๊ะ รบกวนด้วยนะครับ เราต้องออกปฏิบัติการกันจริงๆครับ รับทราบครับ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เราจะรีบช่วยเดี๋ยวนี้เลย เหล่ารถทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างตั้งใจ เฮ้ยโล่งอกไปที เอาล่ะ ได้เวลากินข้าวกล่องแล้ว ลาก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ เป็นวันอาทิตย์ที่สนุกเนาะ